โอ้ย เจ็บ โอ้โห ที่ไหนเนี่ย คือไปอยู่ในหมู่บ้านแดงนี่หว่า ว้าวหมู่บ้านแดงดีจัง โอ้ อะไรเนี่ย เสียงอะไรเนี่ย เยอะจัง เดี๋ยวเราใส่นี้สิโอ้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  เอ้ยตรงนี้ละโอ้ย เข้าไป ไหนลองเข้าไปในนั้นดิ สวัสดีครับ เฮ้ยน้อง เข้าไปไม่ได้ ทำไมครับ ก็ ที่เนี่ยพวกพี่ไม่ให้เราเข้าไปหรอก แล้วครับ ยังก่อสร้างอยู่ ที่นี่ เลือด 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 โอ้โห ตามทางเลย แล้วทำไมใส่หัวนี้ ทำไมมีเสียงอะไรด้วยล่ะ ผมก็ไม่รู้ เฮ้ย ห้องใต้ดิน ลองมาดูดิ เฮ้ย เฮ้ย ใคร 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 บอกมา อย่าทำร้ายลุงเลยนะ ลุงชื่อว่า สตีฟ เออ มันต้องทำเสียงแบบ สตีฟ ต้องละ เออ ลุงชื่ออะไรนะ สตีฟ ลุงชื่อสตีฟ แล้วลุงมาที่นี่ทำไม เอาลุงไปไหน เฮ้ย ลุง เออ ลุง ลุงช่วยอยู่ใช่แล้วมัน โทษที โทษที เออ ลุงถูกจับมา แล้วลุงก็โดนตีหัว ก็เลยมีรอยเลือดอยู่ข้างบนนะ แล้วแผลที่หัวไปไหน หายแล้ว โอ้โห นี่โครงกระดูกใครเนี่ย หัวกระดูกกันเนี่ย อ๋อ นี่หัวกระดูกของพวกโจรไงครู เออ อะไรวะ เออ ลุงใช้แท่งเหล็กที่มัน ดาบดิ ลุงใช้ดาบที่มันตีลุงอะ โทษทีที่ลุงมันพูดผิด ลุงก็เลยเอาไปฆ่ามัน แล้วลุงก็เก็บศพไว้ใต้ดิน แล้วหัวมันก็โผล่มา เออ งั้นผมขอขึ้นไปข้างบนก่อนนะครับ ขอบคุณที่ได้ทำความรู้จักกับคุณนะครับ ฮัลโหล เดี๋ยวลุงจะ เฮ้ย ลุงทำอะไรอะ ลุงขึ้นบันไดได้ด้วยเหรอ เอ้า ลุงก็ขึ้นได้เหรอ ลุงเป็นคนเหรอ ลุงไม่ได้เป็นสไปเดอร์ เดี๋ยวสไปเดอร์มันไต่ได้ไม่ใช่เหรอครับ เออ บ๊ายบายนะครับ บ๊ายบาย ขอได้เจอลุงโอ้ยโอ้ยเบื่อบวกดีว่ะ เออ เอออะไรอ่ะในบวกนี้มีโฆษณาด้วยเหรอ โอ้ยโล่งขึ้นมานะโอ้โหยังมีเสียงรถเลยแล้วเมื่อกี้มันมีโฆษณามาได้กูตายตาย เฮ้ยหมวกภาษาอะไรแถวเฮ้ย เฮ้ยตัวอะไรอ่ะไอ้น้องบอกก็อยากเข้าไปขอโทษโอ้ my god